สวัสดีวันจันทร์นะครับผมวันนี้วันจันทร์ก็ วันนี้มารดน้ำต้นไม้นะครับรดน้ำต้นไม้ที่หน้าสำนักงาน นะครับก็ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วนะครับเดือนนี้เดือนเมษายนเนาะ อากาศร้อนมากครับรอพายุเข้าฝนก็ไม่ตกสักทีนะครับ ต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะก็ มารดน้ำซะหน่อยนะครับ อันนี้คือ ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับเดี๋ยว ถ้ามีเวลาว่างก็เดี๋ยวจะมา ตัดแต่งกิ่งนะครับ พอดีวันนี้จะออกไปส่งน้ำนะครับเนี่ยจะเอาคันนี้นะ ก็ไป ไปส่งน้ำช่วยภัยแล้งชาวบ้านนะครับพอดีน้ำเหลือก็เลยแวะรดน้ำต้นไม้หน้าสำนักงานซะหน่อยนะครับผม เพื่อ เพิ่มความสดชื่นความเขียว ให้สำนักงานนะครับ อันนี้เป็นหน้าสำนักงานนะครับอ่า รดน้ำอยู่นะ ส่วน อยู่ตรงโน้นนะครับ สำนักงานอยู่ตรงโน้นนะครับรถก็จอดเต็มเลยนะครับอ่า ครับตอนนี้ อาจารย์ลอยเขาก็กำลัง ฉีดน้ำอยู่นะครับอืม จะเปียกไม่เปียกก็อยู่กับคนนี้แหละครับ ต้นไม้จะตายหรือไม่ตายก็อยู่กับคนนี้นะครับก็ ชอบฉีดน้ำนะฮะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนเนาะครับผมวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว วันหลังเดี๋ยวผมจะ อัปเดต ให้ชมกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ครับ สวัสดีครับ